สวัสดีครับ นี่เป็นบทเรียนการสอนภาษาอังกฤษลูกและเด็กอนุบาล ครั้งที่ สี่ หัวเรื่องกิจกรรมปกติที่ สาม ใส่และถอด Put แปลว่าวาง เช่น Put it here วางไว้ตรงนี้นะ เมื่อใช้กับคำว่า on จะแปลว่าสวมใส่ ตรงกับคำว่า wear และเมื่อใช้กับ off ก็จะแปลว่า ถอดออก แต่เวลาพูดย่อๆคำว่า put อาจจะหายไป เช่น อาจจะพูดแทนว่า on with off with เวลาสั่งลูกก็พูดว่า put on the hat put off the hat put on your shoes put off your shoes put on your dress put on your shirt put on your pants put off your dress put off your shirt put off your pants ขณะที่คุณช่วยลูกใส่รองเท้า คุณก็จะพูดว่า Put this foot up please ยกเท้าข้างนี้ขึ้นนะ One shoes on เอาละใส่แล้วข้างหนึ่ง Now put the other foot up please เอาเท้าอีกข้างขึ้นมานะ The other shoes on รองเท้าอีกข้างหนึ่งใส่แล้ว ถ้าถอดก็พูดว่า off แทนคำว่า on ถ้าใส่หมวกให้ก็พูดว่า on with the hat on with the socks ถ้าถอดหมวกก็พูดว่า off with the hat ถอดถุงเท้าพูดว่า off with the socks คุณอาจจะต้องเตือนตัวเองหน่อยว่าสิ่งที่กำลังสวมหรือถอดให้ลูกเนี่ยมันนับเป็นหนึ่งหรือนับเป็นสองนะครับอย่างแน่นอนว่าหมวกก็นับเป็นหนึ่งเสื้อเชิ้ตนับเป็นหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นกางเกงมันจะนับเป็นสองถุงเท้าใส่ทีละข้างก็นับเป็นหนึ่งแต่ถ้าเสร็จแล้วทั้งหมดคุณก็ต้องถือเป็นสองรองเท้าก็เหมือนกันสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ